แม่เอ AT for Art นะคะค่ะวันนี้นะคะเราใกล้จะถึงเทศกาลวาเลนไทน์กันแล้วเนาะวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะแม่เอก็เลยทำการ์ดนะคะรูปหัวใจวันวาเลนไทน์นะคะนี่เดี๋ยวแม่เอจะเปิดให้ดูนะนี่เผื่อเด็กๆน้องๆหรือว่าหนูๆนะคะหรือทุกๆคนนะคะนำไป อ่ามอบให้คนที่เรารักนะคะเดี๋ยวแม่จะเปิดให้ดูเนาะเป้า อ้าวโอเคก็จะเขียนว่า you แล้วแต่เด็กๆหรือว่าน้องๆนะคะหรือว่าใครที่ทำก็แล้วแต่จะเขียนเนาะว่าเขียนยังไงอะไรยังไงเนาะ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้สวยงามนะคะน่ารักด้วยนะคะ ค่ะอ่าใครอยากรู้ว่าทำยังไงนะไปดูในคลิปกันเลยนะคะ เย้ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะแม่เอจะชวนมาทำการ์ดรูปหัวใจวันวาเลนไทน์เนาะใกล้จะถึงวันเทศกาลวาเลนไทน์กันแล้วนะคะวันแห่งความรักนะคะอุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะมีกระดาษ เอ สี่ นะคะแล้วกระดาษตกแต่งแล้วก็มีซอสสีต่างๆนะคะอ่าแล้วไปดูกันเลยนะคะอย่าลืมตาไก่ด้วยนะนะคะค่ะขั้นตอนแรกแม่เอจะใช้กระดาษ อ่า สี เอ สี่ นะคะเพียงแค่ทบลงมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่านะคะ กระดาษ เอ สี่ นะนะคะ กระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวนะคะตรงนี้นะคะแม่เอตัดออกเลยนะคะตัดออกเสร็จปุ๊บก็จะเป็นกระดาษแบบนี้เลยเนาะนะคะง่ายๆนะคะจากนั้นเดี๋ยวแม่จะสอนพับนะคะ ค่ะจะทำอ่าสามแผ่นนะคะ สามแผ่นหรือสามชิ้นนะคะแม่เอจะทำเป็นรูปหัวใจนะตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวดูกันนะนะคะ ก็พับทบลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ โอเคอ่ากลางกระดาษค่ะจะทำอีกด้านหนึ่งค่ะสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมง่ายๆค่ะน้องๆหนูๆทำได้ทุกคนนะคะต่อไปแม่เอจะ คว่ำกระดาษเนาะแล้วก็ อ่าพลิกกระดาษหงายขึ้นอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะเพื่อสร้างสันกระดาษจะได้กระดาษจะได้ยุบลงไปตรงกลางนะคะจากนั้นนะคะแม่เอก็จะกดตรงกลางนะด้านขวานะคะแล้วก็จับจิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเคได้แล้วนะคะ พอได้แล้วเสร็จปุ๊บแม่เอก็จะพับนะคะนี่พับทบลงมาแบบนี้นะ นะคะ นี่ได้แล้วนะคะ นี่จากนั้นนะคะ นี่เอาตรงด้านที่แบบเป็น สัน พับเฉยๆแบบนี้นะคะเอาตรงด้านที่เป็นสันกลีบนี้นะ นะคะด้านนี้คือเราจะ ตัดนะคะ ตัดคล้ายๆเป็นรูปหัวใจเนาะตรงนี้คือตรงกลางของกลางรูปหัวใจนะคะอ่า ก็ตัดโค้งๆคล้ายๆเป็นรูปหัวใจเลยค่ะคล้ายๆรูปหัวใจครึ่งครึ่งดวงนะคะ โอเค ค่อยๆตัดไปนะคะตัดไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเกลาทีหลังนะคะ เราเราค่อยมาตกแต่งทีหลังนี่กาออกมาก็จะได้ประมาณแบบนี้นะ นะคะอันนี้เดี๋ยวแม่จะตกแต่งอีกนิดนึงนะคะให้แบบรูปหัวใจจะได้ดูสวยๆเนาะ แบบเป็นมนๆนะคะตรง บนบนหัวเขาเนี่ยเนาะ นะคะโอเคเห็นไหมได้แล้วแล้วเมย์กางออกมานี่ก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะทำสามชิ้นนะคะ น้องๆหนูๆนะคะสามารถนำไปทำส่งความรักส่งความสุขให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่เราก็ได้นะคะ นี่ ง่ายๆทำสามชิ้นเลยแล้วเอาชิ้นแรกมาทบนะคะแล้วใช้ดินสอวาดทับอีกทีนะคะนี่ง่ายๆเลยเห็นไหม โอเคนะคะเก๋ไก่น่ารักด้วยนะคะ ค่ะอ้าวต่อไปนะคะแม่จะวางเป็นรูปเปิดเป็นรูปหัวใจแบบนี้เนาะจากนั้นนะคะแม่เอจะใช้กระดาษกาวสองหน้านะคะมาแปะเนาะแปะทบทบทบกันเลยนะคะ ทบทบทบทับทับกันเลยให้ได้สามชิ้นแบบนี้นะแอบทับชิ้นหนึ่งกับชิ้นที่สองก็ทับไปเลยนะคะ ทับอ่าติดกระดาษกาวสองหน้าหรือจะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้เนาะ นะคะ ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเด็กๆนะมีกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะก็ใส่ได้นะก็แปะได้เหมือนกันนะคะ โอเค อ่าก็ค่อยๆดึงกาวออกนอกกระดาษกาวออกแล้วนะเมย์จะทบไปเฉยๆเลยค่ะวางทับไปเลยนะคะนี่ ทำแบบนี้สามชิ้นเลยนะคะนี่พอได้เสร็จแล้วนะคะนี่เราก็ตกแต่งตรงริมเนาะค่ะตัดให้แบบดูสวยงามนะคะจากนั้นก็ตรงไหนส่วนเกินก็ตัดนี่แม่กางให้ดูนี่เห็นไหมน่ารักเชียวนะคะดูสิเป็นชั้นเป็นชั้นเหมือนกลีบดอกไม้เลยเนาะเป็นหัวใจเป็นชั้นๆนะคะโอเคเลยสวยงามมากน่ารักจริงๆค่ะ ค่ะนี่ได้แล้วแล้วก็หุบไปเหมือนเดิมนะคะเห็นไหมเก๋ไหมเก๋หรือเปล่าอ่ะ <laughs> จากนั้นนะคะแม่จะตัดกระดาษสีนะคะ มาแปะเนาะอ่าแล้วกะประมาณนะคะว่ารูปหัวใจเขา อ่าประมาณนี้แบบนี้นะคะแล้วก็ลองไปทาบดูเนาะแล้วก็ลดขนาดรูปหัวใจที่เราจะแปะนะคะกระดาษสีรูปหัวใจเนี่ยลดลดกระดาษลงมาเนาะ แล้วก็ให้แปะอยู่ในช่วงที่อยู่เป็นรูปหัวใจสีเหลืองนั่นนะคะนี่นะคะแปะประมาณนี้นะ ค่ะ ค่ะไม่ต้องเอาเท่ากันนะคะเอาแบบพอแปะแล้วก็เห็นช่วงสีเหลืองด้านข้างขอบด้านข้างด้วยนะคะโอเคนี่ได้แล้วแม่เอก็แปะนะปกข้างนอกนะคะทั้งสองข้างนะนี่ก็ปกแม่เอก็แปะเหมือนกันนะคะนี่อันนี้แผ่นแรกนี่แผ่นที่สองนะคะ ชิ้นที่สามชิ้นที่สามนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวแม่เอจะทำการตกแต่งต่อนะคะอ่า จากนั้นนะแม่เอก็นี่ไงแม่เอเขียนคำว่า love ไปแล้วนะคะอ่าเป็นการ์ดวาเลนไทน์เนาะเป็นการ์ดบอกรักนะคะก็ แล้วแต่เด็กๆจะเขียนไปนะคะหรือว่าน้องๆหนูๆจะเขียนไปเนาะว่าบอกรักอะไรรักใครยังไงเนาะ โอเคนะคะก็ตกแต่งมีดอกไม้มีใบไม้นะคะนี่ตรงปกหน้านะคะแม่เอก็ตกแต่งเหมือนกันนะคะปกหน้าปกหลังเนาะ อ่านี่แม่จะกางให้ดูนะคะ นี่ตรงนี้ก็เขียนว่า love นะคะ ค่ะ หรือจะเขียนอะไรต่อก็ได้เนาะแผ่นชิ้นที่สองแม่เอเขียนว่า you นะ love you แผ่นที่สามก็ตกแต่งเป็นดอกไม้เฉยๆนะคะ โอเคแล้วแต่เด็กๆจะไปเขียนกันนะคะว่าบอกรักกันยังไงอะไรยังไงเนาะรักมากมายขนาดไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่นะคะจากนั้นแม่เอจะใช้ตาไก่เนาะที่เจาะตาไก่นะคะ เจาะตรง ข้างบนนะเนาะที่เป็นมนๆของรูปหัวใจนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อจะ นำเชือกริบบิ้นเนาะมามัดนะคะ มัดแบบเป็นปิดเป็นความลับหน่อยเนาะเป็นการ์ดบอกรักนี่ก็ต้องแบบเป็นความลับหน่อยจากนั้นนะคะแม่เอก็ใช้ เชือกริบบิ้นนะคะ สีแดงเนาะประมาณหนึ่งฟุตนะคะ ทั้งสองเส้นเลยเนาะ แล้วก็เอามาร้อยนะคะ ร้อยตรงรู รูตาไก่นั่นเนาะค่ะ ร้อยรูนั่นเลยนะคะ แล้วก็ผูกเป็นโบเฉยๆนะคะ แค่นี้นะคะน้องๆหนูๆและทุกๆคนนะคะ ก็สามารถนำไปทำได้เป็นการ์ดบอกรักในวันวาเลนไทน์ของเราปีนี้ได้เลยเนาะที่จะถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะคล้ายๆเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักผูกโบสองอันด้วยเนาะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่เอก็ขอขอบคุณนะคะที่ขอบคุณนะคะที่ดูตั้งใจดูเนาะกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่เอด้วยนะนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ